โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกลยุทธ์ เฮ้ย ไม่ใช่กลยุทธ์ดิ เขาเรียกว่า supply กัน วันนี้เราจะมาสุ่ม supply กันกันนะครับ ตอนนี้ supply กันเนี่ยมันก็เข้ามาหลายวันละ เดี๋ยวเราเนี่ยถ้าเราได้อันดับหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ฉากแล้ว ก็คือเดี๋ยวผมมารีวิวฉากให้ดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วผมคิดว่า ในการแข่งครั้งเนี้ยน่าจะไม่มีใครสุ่มนะครับ เพราะว่ามัน น่าใช้ ทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะ มันใช้ตั๋วเยอะมากๆ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 450 ใบนะครับ มีแบงค์อยู่ 1,995 แบงค์ แล้วก็ นี่เลยปองส้ม 3,333 แบงค์นะครับ ผมก็ได้เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการถลุงแพ็ค มาเห็นหลายๆคนบอกว่า อยากจะดูกดแพ็คไปด้วยนะครับ นี่มาเรามากดให้ดูกันเลย แล้วก็ผมคิดว่า แพ็คที่ควรกดเนี่ยจะมีแพ็คนี้นะครับ กับแพ็คนี้ แล้วก็ แพ็คสุดท้ายนะครับที่คุ้มนะ สำหรับแพ็คนี้ ปรมาจารย์ของผมเนี่ยบอกมาว่าไม่คุ้มนะครับ โอเคเราเชื่อนะ แล้วกดแพ็คนี้ไปก่อนเลยทีนึงหูย มาเว้ย กดไป กดอีกที มี 480 แบงค์ละ ไป กดอีกทีนึง กดอีก กดอีกที 540 560 เอาอันนี้เลยดีป่าวะ เอาอันนี้เลยแล้วกัน โอเค เป็น 610 แบงค์ 610 ตั๋ว เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ด้วยวะ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ผมเอาประมาณนี้ก่อน ตอนนี้เพชรเรามี 38,000 เลยนะครับ คูปองเราเหลือเท่าไหร่เนี่ย คูปองเราเหลือ 1,600 โอเค ก็ เสียไปประมาณ 1,700 นะ ก็ถือว่าได้อยู่ ไป แล้วก็ตีทุบตุ่นไปก่อน เดี๋ยวเราพาไปซื้อรายวันด้วยดีกว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อรายวันเลย ส่วนลดราคารายวัน โอเค ซื้อไปเลย โอเค อันนี้ก็ซื้อไป 39 ปอง เท่าไหร่ 39 บาท ก็อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรคุ้มนะ อันนี้รับ แล้วนี้หมดพอดีผมก็ซื้อเลย ส่วนอันนี้ 319 บาท แพงไป ผมมองว่า ไม่ซื้อแล้วเปลือง ผมต้องประหยัดแล้ว ตอนนี้ผม จะไม่เติมเยอะแล้วนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆละ <coughs> ไม่เติมสุดเท่าก่อนหน้านี้ละ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ มา supply กัน อันนี้ มา อีก 3 วัน 8 ชั่วโมง ไปสุ่มเลย 50 ที สุ่มอีก สุ่มอีก ขอดาวม่วงเยอะๆนะน้อง ขอดาวม่วงเยอะๆนะน้อง นานๆทีพี่จะได้สุ่มแบบนี้นะนี่ ผมมองว่าอันเนี้ยของจริงเลยนะครับสะพายกันเนี่ยคือแบบหาโคตรยากเนี่ยตั๋วมันเนี่ย ต้องเติมค่อนข้างเยอะนะไอ้สะพายกันเวนเนี่ย ไป แลกอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาแลกแล้วกัน เดี๋ยวไปถามปรมาจารย์ ตัวตึง One Punch Man The Strongest Southeast Asia ก่อนนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปอัพโชว์กันหน่อยดีกว่า อัพกระบองเหล็กเลย ชุด ได้อัพปะวะ ชุดอัพดีปะเนี่ย 3 ดาวหมดเลย ผมว่าไปอัพการ์ดปั๊บดีกว่า นี่ ของจริงของจริง อัพไปทีนึง โป้ง เพิ่มมา 50,000 นี่อัพอีกทีนึง โป้ง เพิ่มอีก 50,000 นี่อัพอีกทีนึง อีก 50,000 ไป ตัวละ2ดาวแล้วกัน ผมมองว่าประมาณนี้ โอ้โห โอ้โห สุดยอด ก็ค่อนข้างสุดเลยว่ะ มา พลังกระบองเหล็ก 29 ล้านแล้ว
เด็กๆไปน้อง
เดี๋ยวเราอัพให้ 30 ล้านไปเลยดีกว่า กระบองเหล็กตัวนี้ไม่ได้สุด โป้ง โอ้โห โอ้โห 30 ล้านยัง โอ้โห ไอ้เหี้ยกูว่าไม่พอ พอก่อนเลย แม่งใช้เยอะชิบหาย อาจจะยังก่อนนะน้อง นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูนะ ก็ตอนนี้เจนอส ที่ผมเตรียมไว้สำหรับเจนอส UR บวกนะครับ ก็มีประมาณนี้เลย ตอนนี้ก็อัพไปเป็นกรอบทองบวก3อยู่นะ ผมว่าไม่น่าจะยัดเข้าตู้นะ ผมไม่ชอบเอาตัวหลักยัดเข้าตู้นะครับ ผมจะชอบเอาตัวหลักมาปั้นเองนะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ ทักษะก็เดี๋ยวรอย้ายจาก กระบองเหล็กเลย กระบองเหล็กก็ น้องชายน้องก็ทำมาดีแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่ให้น้องได้พักละ ก็คือ เดี๋ยวผมจะเอาของกระบองเหล็กทั้งหมดเนี่ยมาใส่ให้เจนอสนะครับ ของก็ไม่ต้องห่วง อุปกรณ์อะไรไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นการบัฟเนี่ยที่ ผมพอจะมีอยู่ตอนนี้ก็ น่าจะมีอันนี้ดีๆอยู่มั้ง มีโจมตีอยู่3อัน เดี๋ยวผมมารีบัฟเพื่อให้เจนอส เอ้ย ไม่ดิ ไอโจมตีอันนี้เราไอ้นี่อยู่แล้ว เอาอันนี้ให้เจนอสได้นี่หว่า อันนี้ก็ให้ได้ป่ะ ด้านล่าง ด้านล่างก็ให้ได้ คือเราขาดแค่อันนี้นะครับ ตาเทคนิคเนี่ย ตาเทคนิคของเราเนี่ยมีแค่ HP อ่ะ แม่งไม่ออกโจมตีเว้ย สีทอง โอ้โห จะรั่วเลย ไม่งั้นนี่เจนอสผมแบบ โหดตั้งแต่วันแรกอ่ะ ก็คือแบบเกมมันหยุดผมไว้อ่ะ เดี๋ยวมันโหดเกินไปอ่ะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเกมมันบอก เฮ้ย คุณ HAOBIG คุณพอแล้ว ไม่มีใครสู้คุณได้แล้วในโซนนี้เนี่ย แล้วก็พูดแพร่มอะไรเยอะแยะมา เรารับของกันดีกว่า ลืมรับของเลยเว้ย โอ้โหดิ บันทึกหลอม 9 อัน มี 9 อันเลยเว้ย อันนี้เครื่องมือปฏิบัติการ โอ้โห ทำการแดงได้รัวๆ โห บึ้มบั้มเลย ได้เพชรซีซันมาอีก20 การ buff ไปอีก120มาเดี๋ยวเรามาเปิดการ buff ดีกว่า ลุ้นกันดีกว่าเว้ย ว่าจะได้ <coughs> การ buff สีทองเทคนิคหรือเปล่า อันนี้เปิดไปก่อน มียาฟิวชั่น โอเค ของทองเปิดไปทีนึง เกลือไป เฮ้ย เทคนิค โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เชี่ย ถ้าได้โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์นี่คือแบบ เอ้ย ถ้าได้โจมตีนี่คือแบบ โห โคตรสุดอะ โอ้โห แม่ง ท้อว่ะ โอ้ ท้อว่ะ โอ้ กูจะรั่วอะไรเกม โคตรเกลือนะครับ เอ้ย เรามีโลกหายนะด้วยว่ะ ยังไม่ได้ตีเลย เดี๋ยวผมสแกนตีตะขาบให้ดูสักทีสองทีแล้วกัน ไอ้ตะขาบนี่แม่งก็สแกนไม่ติดสักที ติดยากติดเย็นมันจะแดกเพชรผมคุณดู จำไว้เลย ไอ้ตะขาบเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดมันเกิน 60 ไปอะไรเงี้ย 50 ผมว่าผมจะไม่สุ่มละ คือผมไม่สุ่มไปไม่ถึง ถ้าเกิดมันเป็นร้อยขึ้นเป็นร้อยเพชรปุ๊บอะ คือผมไม่สุ่มต่อแล้ว ก็คือได้เท่าไหนเอาเท่านั้นเลย ผมแนะนำว่าถ้าเกิน100เพชรเนี่ยมันค่อนข้างแพงเกินไปนะ เนี่ยเป็นร้อยละ ถ้าต่อไปอันนี้ไม่ได้ผมไม่ นี่ได้ ดีมากเกมน้อง อันดับหนึ่งจะเป็น 696 นะ ซูเปอร์แมน ไอ696 อีกคนหนึ่งที่ เขาชื่ออะไรวะ จำไม่ได้อะไร ยูโร 992 ไม่รู้เขาอยู่เซิร์ฟอะไร นี่ทีมผมทีมตีบอส 99 ล้าน โอเคไปตีไปเลย แล้วก็ <clears throat> เจนอสมาวันที่1เนาะ ก็ วันอะไรวะ วันที่1วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ไม่รู้ น่าจะวันอาทิตย์ ก็เดี๋ยว รีวิวเจนอสในศึกดวลทวยเทพไปเลย เจนอสผมต้องสุดตั้งแต่วันแรก เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลย เจนอสสุดโหด โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ